รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวิถีมุสลิมครับ วิถีมุสลิมสัปดาห์นี้นะครับจะพบกับตอนรำลึกเมาลิดนบีสู่หนทางแห่งความศรัทธานะครับในวันนี้ก็จะมีวิทยากรของเรานะครับมาให้ความรู้แล้วก็มาเล่าเกี่ยวกับชีวประวัติความเป็นมาของท่านนบีตั้งแต่เล็กจนโตนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราทุกคนนะครับควรจะรับฟังนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องราวของการจัดงานเมาลิดนะครับว่าทำไม เราต้องมีการจัดงานเมาลิดขึ้นทุกปีนะครับจัดทำไมจัดเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อย่างไรสำหรับวันนี้นะครับติดตามได้เลยนะครับ
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وجعلنا من العلماء العاملين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ขอความสุข ความ บารอกัตจงมีแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่อเอองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ เราได้มาพบกับ ในรายการ วิถีมุสลิม ซึ่ง เราจะมาคุย เกี่ยวกับ ความสำคัญ ของ เดือนรอบีอุลอาวล ซึ่งเป็นเดือน ประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเราจะเรียกว่าเดือนเมาลิด หวังว่าพวกเรานั้นจะได้รำลึกถึง คุณงามความดีของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่เคารพ เดือนรอบีอุลอวัล เป็นเดือน ประเสริฐ เดือนที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ประสูติ ใน วันจันทร์ 12 รอบีอุลอวัล ปีช้าง สาเหตุที่ ได้ ชื่อว่าปีช้าง เพราะปีนั้น ทางกองทัพ อับราฮะห์ ซึ่งมาจาก เอธิโอเปีย พร้อมคาราวานช้าง บุกเมืองมักกะฮ์ เพื่อที่จะมาทำลาย กะบะห์ แต่ ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำลาย กองทัพช้าง ในวันนั้น ราบคาบ ดังเช่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานว่า อัลัมตะรอกัยฟะฟะอะละร็อบบุกะบิอัศฮาบิลฟีล อัลัมยะญะอัลกัยดะฮุมฟีตัดลีล วะอัรซะละอะลัยฮิมตัยรันอะบาบีล ตัรมีฮิมบิฮิญาเราะติมินซิจญีลฟะญะอะละฮุมกะอัศฟิมมะกูลศอดะกัลลอฮุลอะซีม บทนี้ ได้สะท้อนว่า กองทัพอับราฮ์ กองทัพช้าง มาทำลายกะบะห์ แต่ ด้วยความพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺ ส่งนก อาบาบิลไตรันอาบาบิล คาบ หิน ซิจญีล และก็ลง ทิ้งลง บนแผ่นดิน ทำให้กองทัพช้างนั้นกลายเป็นปุ๋ย นะ กองทัพช้าง ก็ล่มสลายไป นะปีนี้แหละนะหลังจากนั้นปีนี้แหละ ปีที่ประสูติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพ วันที่นบีจะประสูตินั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย ในมัคลุกเนี่ย ต่างปิติยินดี ไม่ว่าจะเป็นมาลาอิกะห์ ไม่ว่าจะเป็น สิงหาราสัตว์ทั้งหลาย ล้วนแต่ ยินดี เนื่องจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะ ได้ทรง ผู้ที่มี ความประเสริฐ ยิ่ง เพื่อที่จะทำให้ โลก ที่อยู่ในมุมมืด ทำให้ โลกนั้น เกิดแสงสว่างขึ้น ลิยุคริญะฮุม มินัซซุลุมาติอิลันนูร อัลลอฮ์ส่งนบีมาเพื่อที่จะ ได้ ให้บุคคลที่อยู่ในความมืดนั้น ออกจากความมืดมาสู่แห่งสัจธรรม มาสู่แสงสว่าง ครับสำหรับ เราผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในเดือนรอบีอุลอวัล เราก็ควรรำลึกถึง ความประเสริฐของท่านนบี โดย ให้เรานั้น ได้กล่าวศอลาวาตให้มากๆ พยายามที่จะ ปฏิบัติตาม สุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนบีได้กล่าวว่า มันอะฮยาซุนนะตี ฟะกอดอะฮับบะนี วะมันอะฮับบะนี กานะมะอีฟิลญันนะห์ ความว่า ผู้ใดที่ ทำให้ หรือว่า ทำตาม สุนนะห์แนวทางของฉัน ผู้นั้น มีความรักต่อฉัน ว่ามันอะฮับบะนีผู้ใดที่มีความรักต่อฉัน กานะมะอีฟิลญันนะห์ เขาเหล่านั้นก็จะพร้อมกับฉันสวงสวรรค์ในสวงสวรรค์ พี่น้องท่านผู้ชม ที่เคารพ การที่เรานั้นรำลึกถึงนบี รำลึกถึงชีวประวัติของนบี นะสมัยท่านนบี นะเด็กๆเนี่ยนบีก็ เติบโต เหมือนกับปุถุชนทั่วไปนบีนั้น เป็นเด็กกำพร้า ซึ่งก่อนหน้าที่นบีจะประสูตินั้น บิดาของท่านนบีก็คืออับดุลลอฮ์ ได้ออกไปทำ ค้าขาย ที่เมืองมาดีนะห์ แต่ ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮ์ อับดุลลอฮ์ก็ได้เกิดเสียชีวิต ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ลืมตา ดูโลกนบีก็จะได้รับฉายาว่า อัลยาตีม เป็นเด็กกำพร้า อัลัมยะญิดกะยะตีมันฟะอาวะอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า ท่านนบีนั้น ได้เป็นเด็กกำพร้า แต่ก็อัลลอฮ์ก็ จะดูแล หลังจากนั้น มารดาของท่านนบี อามีนะห์ ได้พาท่านนบี ไปเยี่ยม กูโบ ของบิดาของท่าน ที่เมืองมะดีนะห์ พอนบีกับมารดาของท่านอยู่ที่มะดีนะห์ได้เวลาพอสมควร อามีนะห์ก็พาท่านนบีกลับมักกะฮ์ ในระหว่างที่นบีเดินทาง เข้ามักกะฮ์นั้น มาถึงที่อับวะ เป็นสถานที่ แห่งหนึ่ง ท่านนบีก็ เกิดความสูญเสีย มารดาของท่าน ก็คืออามีนะห์ หลังจากนั้นนบีก็ เป็นเด็กกำพร้า ทั้งบิดาและมารดา ท่านนบีก็ได้ กลับ สู่เมืองมักกะฮ์อย่างปลอดภัย โดย การนำของ มี ผู้นำพาท่านนบี ไปที่เมืองมักกะฮ์ แล้วก็ท่านก็ได้พบกับปู่ของท่านก็คือ อับดุลมุตตะลิบ หลังจากนั้นนบีก็ถูก ดูแล ด้วย ปู่ของท่าน ก็อับดุลมุตตะลิบ หลังจากนั้นนบีก็ ถูกดูแล อยู่กับน้าของท่านก็คืออบูตอเลบ นี่คือชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเห็นได้ว่า นบีนั้น มีความ ยากลำบาก ในการดำรงชีวิต ซึ่ง ท่านก็ กำพร้าบิดามารดา ตั้งแต่เยาว์วัย ท่าน อยู่กับปู่ของท่าน หลังจากนั้นก็ ท่านก็ ถูกดูแล จากน้าของท่านก็คืออบูตอเลบ จนถึงนบีนั้น ได้ เติบโตนบีทำงานสารพัด ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ ทุกอย่างนบีก็ ทำ โดยไม่เลือกงาน แต่ทีนี้ พอมาถึงเดือนรอบิอุลอาววัลแล้ว เราควรที่จะรำลึกถึงชีวประวัติของท่านนบี ตั้งแต่นบี ยังเยาว์วัย จนถึงนบีนั้น ได้เป็นรอซูล ได้เป็นนบี และก็นบีนั้น ได้เผยแพร่ ศาสนาของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีอยู่ที่มักกะฮ์ จนวาระสุดท้ายนบี ไปพำนักที่ อัลมาดีนะตุลมุนะวะเราะห์ที่นครมะดีนะห์ ทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นบีทำนั้น เพื่อ ศาสนาของอัลลอฮ์ เพื่อ ที่จะ เผยแพร่ อัลอิสลาม ดังนั้น ชีวประวัติของท่านนบีนั้น เรา ควรที่จะศึกษา และก็ นำมาปฏิบัติ ในสิ่งที่นบีนั้นได้ พูดและได้กล่าว ในหะดีษ และในวจนะของท่าน หวังว่า เมื่อถึงเดือนรอบีอุลอาววัลแล้ว พวกเรา ทุกคนทุกท่าน ก็จะรวม รำลึกถึง ชีวประวัติของท่านนบีโดย เรานั้น กล่าวศอลาวาตให้มากๆ เพื่อจะ ทำให้เรานั้น มีความรัก ต่อท่านนบี นะอินชาอัลลอฮ์ เมื่อเรารักนบีแล้วนบีก็จะรักพวกเรา เราก็จะ ได้รับชะฟาอะตุลอุซมา การช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ ในวันอาคิเราะห์ข้างหน้า ต่อไป สุดท้าย ขอดุอา ให้เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรด ประทาน ความสุข ความจำเริญ ความบารอกะห์ ให้กับทุกท่าน อินชาอัลลอฮ์
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาพบกับช่วงสนทนาวิถีอิสลามนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นเรื่องราวของการรำลึกถึงท่านนบีนะครับ คือในวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจาก ดร.สุฟิยานดาตูนะครับซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้มีการบรรยายในเรื่องราวของชีวประวัติของท่านนบีนะครับตั้งแต่เกิดจนโตนะครับ จากนั้นนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสนทนานะครับผมก็มารับช่วงต่อนะครับเราก็จะพูดคุยในประเด็นเรื่องราวของ การจัดงานเมาลิดนะครับถือว่าเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงท่านนบีนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ ดร.สุฟิยานดาตูแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอุสตาซครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
คำถามแรกนะครับอุสตาซครับ
ครับผมครับผมครับ
ทำไมต้องมีการจัดงานเมาลิดครับจัดเพื่ออะไรครับ
การที่เราจัดงานเมาลิดเนี่ยเพื่อที่จะให้ความรำลึกถึงของท่านนบี
ครับ
ซึ่งจะมีการจัดไปทั่วโลก
ครับ
นะไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทาง บ้านเรานะครับที่ประเทศมาเลเซียอาเซียนหรือ
อืม
ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ก็ยังมีการจัดอยู่แต่ว่าวิธีการต่างๆก็จะมีการหลากหลาย
ครับ
การจัดแต่ส่วนบ้านเรานี้ก็คือ เราก็จะรำลึกถึงนบีก็บอกชีวประวัติของท่านนบี
อืม
มีการบรรยายธรรมมีการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
แล้วก็มีการจัดเลี้ยงอาหาร แต่ในขณะที่เราจัดนั้นเราต้องคำนึงถึงความเหมาะสม
อืม ครับ
ของการจัดงานด้วย
ครับ
ครับ
ครับเรื่องของขอบเขตในการจัดงานเมาลิดได้มีไหมครับอุสตาซครับ
ก็มีบ้างก็มี ในส่วนที่เรานั้น เราจะไม่ปะปนกับ
ครับ
ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ห้ามไว้ก็คือ
อืม
ระหว่างสตรีเพศต่างๆเนี่ยเราก็ต้องแยกกัน
ครับครับ อืม
เพื่อเมื่อเราแยกกันแล้ว ก็จะให้เกิดนะเกิด สิ่งที่ดีๆครับ
อืม
ส่วนในการอ่านอัลกุรอานก็ธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
การที่เราจะได้อ่านอัลกุรอาน ก็ อัลลอฮ์ก็จะทรงตอบแทนผลบุญของเรา
ครับ
เมื่ออ่านเสร็จแล้วอ่านชีวประวัติของท่านนบีแล้วก็ขึ้นศอลาวาต
อืม
การศอลาวาตนั้นคือการที่เรานั้นจะได้ รำลึกถึงและก็คิดถึงของท่านนบี
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับก็กิจกรรมทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่เป็นการส่งเสริม
ครับ
นะครับให้เกิดความรักท่านนบีนะครับมากขึ้นนะครับ
ครับผมครับครับ
แล้วครับงานเมาลิดเนี่ยมันมีความสำคัญกับชุมชนสังคมกับอิสลามอย่างไรบ้างครับ
ครับ ถ้าเรามองดูในแง่ของการปฏิบัติแล้วเนี่ย เราก็ จะเกิด ความ รักความสามัคคีกัน
อืมครับผม
เมื่อเรามาทำแล้ว
อืม
บางคนนี้ก็จะทำเป็นการส่วนตัว
อืม
ของแต่ละบ้านแต่มีบางคนก็จะทำเป็น หมู่บ้าน
อืม
รวมกัน ทุกคนก็จะแชร์ สตังค์แชร์อะไรเนี่ยแชร์ทุนหาทุนหาอะไรก็จัดงานเป็นโครงการของหมู่บ้าน
อืม ครับครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเกิด เห็นได้ประโยชน์ก็คือความรักความเข้าใจความสามัคคีความปรองดอง
อืม
ในหมู่บ้านและก็ในสังคม
ครับ
ที่ผมว่าดีเหมือนกันนะที่เราได้จัด งานมอลิดปีละครั้งเพื่อที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจการความสมัครสมานสามัคคีกันของคนในหมู่บ้าน
อืม อืม ครับอุสตาซครับแม้ว่างานเมาลิดเนี่ยจะเป็นที่นิยมของ การแพร่หลายในสังคมมุสลิมแล้วนะก็มันยังมีประเด็นเรื่องของการถกเถียงกันในเรื่องของ
ครับ
การจัดงานเมาลิดเนี่ยครับอันนี้อุสตาซมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ประเด็นตรงนี้เนี่ยมีบางกลุ่มบางเขาก็ออก
ครับครับ
บางสถานะบอกว่า
ครับครับ
การทำเมาลิดนั้น
อืม
เป็นการที่เราจะได้ ท่านนบีเขาไม่ได้ทำ
ครับครับ
แต่เราคิดเป็นในแง่ที่ดีว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้น เกิดประโยชน์
อืม
และก็ เกิดการกระทำความดี โดยไม่ได้กระทบกับหลักศาสนา
กระทบ ครับ
ก็ผมว่า
อืม
เป็นการดีที่สุด
อืม
เราทำแล้วถึงแม้นบีไม่ได้ทำแต่นบีไม่ได้ห้าม
อื
นบีไม่ได้ห้าม
ม ครับ
ก็เจตนาของเรานั้น จะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์
ครับ
และก็เกิดประโยชน์ ก็ผมว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม
ครับอันนี้อยู่ที่แต่ละความ
ครับ
มุมมองของแต่ละท่านของแต่ละคน
คือจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะไม่มีไม่ใช่เป็นข้อบังคับใช่ไหมครับอาจารย์อืม
แล้วแต่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราอย่าเอาประเด็นตรงนี้
อืม
มา มาเป็นข้อขัดแย้งกัน
ข้อขัดแย้งกันใช่อันนี้ดีที่สุดใช่
ตรงนี้ดีกว่า
ครับใช่
ครับผม
ครับสักครับในนามของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาเนี่ยเราก็ได้มีการจัดงานเมาลิดประจำปีขึ้นทุกปี
ครับ ทุกปีทุกปีครับ
ในแต่ละปีเนี่ยให้ตะเล่าว่ามีความเป็นมายังไงบ้างแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างไหมทราบไหมที่ผ่านมา
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์การจัดงานเมาลิดของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาเนี่ย
ครับ
เราคิดว่านะ ถ้ากำไรผลประโยชน์นั้นมันไม่มี
ครับ
อยู่แล้วนะแต่ว่า
อืม
ในทางกลับกันเราจะได้ มองถึงความเข้าใจความ สามัคคีของคนในจังหวัดยะลา
อืม
จะเกิด ปีละครั้งได้รวมกันมาแล้วก็จะได้
ครับ
เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
โดยของอบจ.ยะลาและก็ของสมาคมกอรี
ครับ ครับ
ทีนี้ผมว่าถ้าไม่มี งานแบบนี้ถ้าไม่มีงานเมาลิดเนี่ย
อืม ครับ
งานต่างๆกิจกรรมต่างๆนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
ก็มีการบรรยายธรรม มีการ สัมมนา
อืม
ต่างๆและก็จะมีการแสดงนิทรรศการต่างๆ
ครับ
ก็เกิดขึ้นในงานเมาลิดยะลาเนี่ย
อืม
อันนี้แหละผมว่า ดีที่สุดนะเกิดประโยชน์
ครับ
โดยเรานั้นนะ จะได้ เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในจังหวัดยะลา
ครับครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวในช่วงของสนทนาวิถีอิสลามนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเวลาก็ได้จบลงแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของดร.สุฟิยานดาตูนะครับรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับตาครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์